เริ่มอัดนะครับ test test shotgun ไมค์ shotgun ระยะหวังผล ดูซิกล้องหน้าจะเป็นอย่างไรนะครับ ถ้าจะให้เสียงชัดแบบนี้ มันจะชัดได้หรือไม่นะครับ ใช้โปรแกรมช่วยดูซิว่าจะชัดแค่ไหนนะครับ อันนี้คือกล้องหน้านะครับ ฮัลโหล สวัสดี สวัสดี ตอนนี้เราอยู่ที่หัวหินนะครับ เรือจะแล่น เรือจะแล่นอีก เรือจะแล่นอีกไม่กี่นาทีนี้นะครับ มาดูวิวกัน จุเรือเริ่มสตาร์ทแล้ว รู้อย่างนี้น่าจะเรียนนิเทศมากกว่านะเนี่ยก็ต้องตะโกนค่อนข้างจะเสียงดังพอสมควรนะครับ โอเค อันนี้กล้องหน้าต่อไป ขอดูกล้องกลาง